สวัสดีค่ะ ออกมาก็จะซื้อหวยอีกแล้วอ่ะ เลขอะไร หึ เลขอะไร หึ ไม่เลือกเลยเหรอ หึ หึ เลขอะไร
ครับรางวัลใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ
เลขนั้นเหรอ อ่ะดึงก็ดึง ดึงใบเดียวนะ อ้าวโอ้โห
ร้อยเดียว
ฮะ
ไม่เอาเลย
โอ้วันที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่เอา
วันที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งนี่
ไป
เอามาส่งเลยเก้าสิบบาทอ่ะ
แต่ว่าซื้อมาร้อยส่งเก้าสิบเด้งเลย เยี่ยม
ฮะ
หลับแล้ว
ไลฟ์สดเลย เด้งเด้งเด้ง
ดึงดึงดึง เออ
พี่ดูหน่อยครับแป๊บนึงกดชีท
ไปไหนแก
เลือกเลือกมีไงแผงนี้ก็ได้นะ ด้วยกันใช่ไหม อืม อืม อ่าพอได้สองใบรวย จะไปซื้อกับข้าวตลาดนะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็ออกมานะสิ เนี่ยหลานชายเดินดิ่งดิ่งดิ่งเลยนี่ คืออะไรเนาะเบ๊ <laughs> ยาบอกไปซื้อฟักทองตรงไหนเบ๊
ตรงนี้ไม่เห็น
จะกินนี่เหรอ
นี่ก็มีธุระนะเอาลูกค้าก่อน
โอ้ย่าถ่ายด้วยนะ ไปหยิบจานมา
สั่งได้นะคะแซลมอนสดแซลมอนเบอร์นี้นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ไปรู้กินเลย
ว่าอยู่ที่โดนใส่รถถือ กินก่อนนะอร่อยไม่อร่อยไปกินดู
อยู่ตรงนี้ทุกอาทิตย์เลยที่ประจำ เนี่ยลูกค้าเนี่ยอร่อยไม่อร่อยการันตีที่ลูกค้าเนี่ยสั่ง แค่ทำไม่ทันก็รู้แล้วใช่ไหม ใช่ไม่เคยเหลือ
พี่เอาอะไรสี่อันก็พอ
ถ้าฝนไม่ตกนะ
นี่เหรอ
ถ้าฝนตกนะอีกเรื่อง
อันนี้อีกอัน
ขอบพระคุณมากค่ะ เอาวาซาบิไหมไม่เอาเนาะเด็ก ของแม่ของแม่อันนี้นะคะ ตัวนี้ของตัวได้เลย ใช่ไหม ใช่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไม่ตื่นแต่ก็สั่งมา สั่งไว้ ขอบพระคุณมากค่ะ
เอาเหรอ เอาแล้วไม่เอา เอาก็หยิบ แม่ค้าไปไหนเนาะ อ่าเร็วเร็วเร็วหยิบ เปิดฝาเลยเออนั่นแหละหยิบเลยลูกหยิบสวยๆจะเอาตัวอะไร เออนั่นแหละ หนึ่งบาท หยิบ หยิบ นั่นแหละ เนี่ยหยิบอีก อืม นู่นไปหยิบฝั่งโน้นก็ได้นะ นู่น ยกจานไปฝั่งโน้นก็ได้ลูก เป็นอะไร หึ ยกจานไปฝั่งโน้นก็ได้ลูก เอาก็ได้นะยายไม่ได้ห่วง เนี่ยอะไรยี่สิบเนี่ย อืม อืม ให้พี่บุ๊กอันนึงดิ
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
เออ วาง
เก้าสิบบาทจ้า
วางวางอาจารย์วาง
เก้าสิบจ้ะ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ นะคะ ได้ได้ได้จ้าขอบคุณร้านกันแล้วกัน
ยกยกยกให้เขา
เอารับอะไรลูก ช็อกโกแลตเหรออันนี้ช็อกโกแลตเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่นะลูก แป๊บนึงเด้อ
นี่นะคะ
ไม่ได้กินนาน
ขนมอืม
ตัวตัวเสือพุ่งออกมามันกระโดดล้อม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  เด้งดึงเด้งดึง
เอาไปเป็นสองกล่องเนาะ
จ้า
ร้อยหนึ่งจ้า
ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะโอ้นี่นะตลาดนัด ของกินมามาเดินงี้นะหมามาเดินนี้มาฝั่งนี้ ไม่ใช่ ทางนี้ไป นี่นะ ไป อะไรลูก ดูหมาเหรอ ไป โอ้ดูผักร้านนี้มาบ๊อบ ผักร้านนี้ ไปดูผักไปบ้านนะ ได้ดูผักผักอะไรเนาะ
เห็นเป็นคนแก่จะหลอก
ผักทองไม่มี
ส่งมานี่เลยค่ะลูก
อื
ใส่ใส่ถุงไหมคะ
มไม่มีไม่มี ฮะ อะไรนะ ย่าสั่งให้ซื้อผักมันไม่มี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่เรา มาเดินตลาดแล้วก็ทำบุญด้วยนะคะนี่คือศาลาที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เอฟ ซี เราต้องร่วมกันทำบุญเยอะๆนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ